สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง thai ideograph นะคะ คลิปนี้พบกับพี่ออรี่เช่นเคย
กว่าจะกลายมาเป็น My Little Pony อย่างทุกวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่าโพนี่น้อยกลุ่มนี้เคยเป็นแค่line up ของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงที่ถูกทิ้งค้างสต็อกจนฝุ่นจับหนาเตอะเพราะเด็กๆไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่ ซึ่งพัฒนาการที่ก้าวกระโดดขนาดนี้เหล่าโพนี่จะต้องผ่านอะไรมาเยอะมากแน่ๆ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติ My Little Pony กัน ว่าเส้นทางสู่มิตรภาพอันแสนวิเศษ จากของเล่นหางแถวสู่ของเล่นสุดปัง ขนาดกลายเป็นทั้งแอนิเมชันการ์ดพลัง หรือแม้กระทั่งสารคดีมาแล้ว แต่กว่าที่มิตรภาพอันแสนวิเศษจะแสดงผลนั้น โพนี่เหล่านี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้เลย ต้นกำเนิดของ My Little Pony เกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองห้าสองสี่ ณ บริษัท Hasbro บริษัทผลิตของเล่นยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกัน โดยเป็น line up ของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงที่ใช้ชื่อว่า My Pretty Pony ตุ๊กตาม้าขนาดใหญ่พร้อมแผงคอ และหางที่เงางามวิ้งวับ แต่ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ซึ่งทางบริษัทคาดว่าน่าจะเป็นเพราะขนาดของ My Pretty Pony ที่สูงประมาณ สิบ นิ้วนั้นใหญ่จนเกินไป และหน้าตาก็ยังไม่แบ๊วอีกด้วย Hasbro จึงทำการปรับรูปโฉมใหม่ จนได้มาเป็น My Pretty Pony and Beautiful Baby ที่มีขนาดเล็กลง แต่ก็ยังคงแป๊กอยู่ดี ต่อมาในปีพศ สองห้าสองหก Hasbro ทำการยกเครื่องครั้งใหญ่ให้กับเหล่าโพนี่ จนได้ออกมาเป็นหมาน้อยผู้สดใส My Little Pony และกลายเป็นสินค้าเซ็ต โดยเซ็ตแรกประกอบด้วย กลับมาคราวนี้ My Little Pony ตีตลาดสำเร็จ กลายเป็นของเล่นยอดนิยมของกลุ่มเด็กผู้หญิง และมีการแตกลายสร้างม้าตัวใหม่อีกมากมาย จนสามารถจัดประเภทแยกกลุ่มของโพนี่ออกเป็น สาม เผ่าพันธุ์ ตามความสามารถของแต่ละเผ่าได้แก่ Earth Pony เป็นโพนี่ดั้งเดิม สามารถเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสัตว์ Earth Pony จะมีบทบาทค่อนข้างสูง เพราะพวกเขาเป็นเผ่าเดียวที่มีความสามารถในการเพาะปลูกยูนิคอร์นเป็นเผ่าที่มีเขาและสามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ โดยการใช้เวทมนต์นั้นจะต้องอาศัยการฝึกฝนและเรียนรู้อยู่เสมอ เพคาซัสเป็นเผ่าที่มีปีก สามารถบิน สัมผัสและเดินบนก้อนเมฆได้ รวมถึงควบคุมสภาพอากาศได้ด้วย ซึ่งโพนี่ทั้งหมดอาศัยอยู่ในดินแดนแฟนตาซีที่มีชื่อว่า Dream Valley ซึ่งภายหลังสายพันธุ์ม้าต่างๆ รวมถึงดินแดนแฟนตาซีที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงปีพศ สองห้าสองหก นี้ก็ได้กลายเป็นรากฐานให้กับตัวละครในฉบับแอนิเมชันนั่นเอง เห็นโพนี่หน้าตาแบ๊วๆแบบนี้ พวกเขามีประวัติยาวนานหลายสิบปีเหมือนกันนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ยุคด้วยกัน โดยยุคแรกหรือ จี หนึ่ง อยู่ในช่วงปีพศ สองห้าสองสี่ ถึงพศ สองห้าสามห้า และแอนิเมชันชุดแรกของ My Little Pony ก็เกิดขึ้นในยุคนี้นี่เอง โดยเริ่มต้นขึ้นในปีพศ สองห้าสองเจ็ด ใช้ชื่อตอนว่า Rescue at Midnight Castle และเนื่องจากกระแสตอบรับดี Hasbro ก็ไม่รอช้า จัดแอนิเมชันตอนพิเศษให้อีกหนึ่งตอนในปีต่อมา ใช้ชื่อว่า Escape from Katrina และปีต่อมาก็ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใช้ชื่อตรงๆเลยว่า My Little Pony The Movie ก่อนที่สุดท้ายจะถูกพัฒนามาเป็นแบบฉายทางทีวี โดยใช้ชื่อว่า My Little Pony and Friends สไตล์การเล่าเรื่องอย่างน่ารักสดใส เพราะเน้นกลุ่มเป้าหมายเด็กเล็กเป็นหลัก และยังมีตัวละครมนุษย์มาร่วมเป็นตัวละครหลักของการ์ตูนอีกด้วย เวลาล่วงเลยมาถึงปีพศ สองห้าสามห้า ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆของยุคที่หนึ่ง เป็นเวลาที่ทาง Hasbro ทำการฉลองเข้าสู่ขวบปีที่ สิบ ของซีรีส์ โดยการปรับโฉมม้าน้อยทั้งหลายให้เติบโตกิ๊บเก๋ขึ้น พร้อมทั้งปล่อยการ์ตูนแอนิเมชันชุด My Little Pony Tales ที่ปรับเปลี่ยนการเดินเรื่องให้เป็นกลุ่มตัวละครม้าน้อยเพศหญิง ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น มีเครียดเรื่องเรียน เรื่องรัก แต่ในยุคนี้ยูนิคอร์นกับเพกาซัสกลับถูกตัดออกไป หลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคที่สอง หรือ จี สอง อยู่ในช่วงปีพศ สองห้าสามหก ถึงปีพศ สองห้าสี่ห้า ในยุคนี้ได้มีการเปิดโลกของม้าน้อยกลุ่มใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Friendship Gardens ตัวม้าถูกออกแบบใหม่ให้ดวงตาวิ้งวับมากขึ้น หัวกับตัวผอมบางลง แต่กลับไม่ได้รับความนิยม จึงไม่มีการทำแอนิเมชันออกมา ตัวของเล่นก็เน้นจำหน่ายอยู่ในโซนยุโรปที่พอจะมีคนรักม้าน้อยชุดนี้อยู่บ้าง เวลาผ่านไปถึงปีพศ สองห้าสี่หก ก้าวเข้าสู่ยุคที่สาม หรือ จี สาม ของ My Little Pony เป็นยุคที่โพนี่น้อยเหล่านี้ถูกปรับปรุงใหม่อีกครั้ง โดยเป็นการปรับให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายที่เด็กลงกว่าเดิม สร้างดินแดนใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Ponyville และเริ่มนำเอายูนิคอร์นกับเพคาซัสกลับมาอีกครั้ง กลับมาคราวนี้ถือว่าเป็นการคืนฟอร์ม สินค้าขายดี แต่แอนิเมชันกลับเน้นจำหน่ายในรูปแบบของ ซี ดี มากกว่า น้อยตอนนักที่จะได้ออกอากาศทางทีวี เป็นยุคที่เรียกได้ว่าตกต่ำที่สุดของแอนิเมชัน My Little Pony เลยก็ว่าได้ เพราะเนื้อเรื่องขาดความน่าสนใจและแอนิเมชันไร้แรงดึงดูด จนกระทั่งในปีพศ สองห้าห้าสาม ก้าวเข้าสู่ยุค สี่ จี เอ้ยไม่ใช่ ยุค จี สี่ ของ My Little Pony ที่เหมือนเป็นการฟื้นฟูอาณาจักรให้แก่เหล่าโพนี่น้อย จากความล้มเหลวของแอนิเมชันในยุค จี สาม ประกอบกับภาพยนตร์ Transformer ของ Michael Bay สามารถช่วยให้ยอดขายของเล่น Transformer พุ่งทะยานยังไม่เคยปรากฏมาก่อน Hasbro จึงนำแฟรนไชส์ My Little Pony กลับมาผลิตและปรับปรุงใหม่อีกครั้ง โดยปรับเนื้อเรื่องและภาพลักษณ์ตามคำแนะนำของมาร์กาเร็ตโรส ผู้จัดการของ Hub Network รวมถึงรองประธานอาวุโสลินดาสไตเนอร์หนึ่งในคนที่ชื่นชอบแฟรนไชส์นี้ ด้วยแนวคิดที่ว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แต่ยังคงเก็บเรื่องราวของมิตรภาพ และการอยู่ร่วมกันในสังคมไว้เป็นแกนหลักของเรื่อง แถมยังได้ animator และผู้เขียนบท ลอเรน ฟอสผู้อยู่เบื้องหลังการ์ตูนที่คนทั่วโลกรู้จักกันดี อย่าง Powerpuff Girls และ Foster Home บ้านของผองเพื่อนในจินตนาการ เข้ามาช่วยยกเครื่องครั้งใหญ่ให้เหล่าโพนี่น้อย โดยตัวฟอสเองกล่าวว่าเธอรู้สึกไม่เชื่อมั่นเป็นอย่างมากในช่วงรับงานช่วงแรก เพราะเธอพบว่าเนื้อเรื่องเดิมของ My Little Pony มีความน่าเบื่อและไม่เป็นที่จดจำ แม้ว่า My Little Pony คือหนึ่งในของเล่นโปรดของเธอในวัยเด็ก แต่เธอรู้สึกผิดหวังที่จินตนาการของเธอในเวลานั้นไม่เหมือนกับในแอนิเมชัน ฟอสได้กล่าวถึงเนื้อเรื่องเดิมๆว่ามีแต่ปาร์ตี้น้ำชาไม่จบสิ้น ขำอย่างไร้เหตุผล และปราบตัวร้ายสำเร็จเพียงแค่แบ่งปันให้เขาหรือร้องไห้ทำให้โอกาสที่ได้ร่วมงานกับ My Little Pony ในครั้งนี้ เธอหวังที่จะพัฒนาให้เป็นการ์ตูนเด็กผู้หญิง ที่ไม่มีแต่ความน่ารักหวานแหวว ตัวละครไร้ความสมดุลและติ๊งต๊อง เธอจึงออกแบบกลุ่มตัวละครที่มีความแตกต่างกัน และมักทะเลาะกัน แต่สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันได้ และแนวคิดที่ผู้หญิงไม่สมควรถูกจำกัดในสิ่งที่คนส่วนใหญ่บอกให้ทำหรือไม่ทำ ฟอสยังเล็งให้ตัวละครนั้นเป็นที่จดจำและมีแบบแผนของความเป็นหญิง เช่น เป็นหนอนหนังสือ เพื่อเพิ่มความสนใจให้กับคนดูโดยเฉพาะหญิงสาว และยังมีการเพิ่มสัตว์ในจินตนาการที่ทำให้เด็กหวาดกลัวอย่างมังกร เนื้อหาบางส่วนก็ไม่ได้ทำเพื่อขายเด็กอย่างเดียว แต่ก็ยังเน้นเรื่องราวมิตรภาพของตัวละคร โดยให้มีความตลกขบขัน My Little Pony Friendship is Magic ย้ายมาเล่าเรื่องในดินแดนสมมุติที่ชื่อ equestria ดินแดนที่ม้าประเภทต่างๆ อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และในเรื่องก็ได้นำเอายูนิคอร์นและเพคาซัสกลับมาอีกครั้ง รวมถึงแนะนำอาลิคอร์นม้าที่มีพลังของ Earth Pony ยูนิคอร์นและเพคาซัสอยู่ในตัวเดียวกันเพิ่มมาด้วย การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงมหาศาลนี้ได้ผลตอบรับกลับมาอย่างเกินคาด คราวนี้ My Little Pony ไม่ได้เป็นเพียงแค่การ์ตูนสำหรับเด็กผู้หญิงแล้ว แม้แต่เด็กผู้ชาย ลามปามยาวไปถึงวัยรุ่น จนกระทั่งพ่อแม่ก็ติดการ์ตูนเรื่องนี้อย่างงอมแงม ถึงขั้นเกิดกลุ่มแฟนๆ ของ Friendship is Magic ที่เรียกตัวเองว่า Bronies ก็เป็นกระแสสังคมอยู่มาก จนมีคนเกาะติดชีวิตพวกเขาเพื่อทำสารคดี ซึ่งมีสารคดีเด่นๆ ที่น่าสนใจอย่าง Bronies The Extremely Unexpected Adult Fans of My Little Pony ที่ได้ลอเรน ฟอสผู้สร้างซีรีส์ Friendship is Magic กับ Tara Strong ผู้พากย์เสียงตัวละคร Twilight Sparkle ร่วมเป็น Executive Producer ประเด็นของสารคดีก็คือ การตามดูว่าทำไมแอนิเมชันที่ตั้งใจเจาะตลาดเด็กถึงบูมในหมู่ผู้ใหญ่ได้ด้วย สารคดีที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ A Brony Tale ที่จับประเด็นเดียวกัน แถมยังได้ Ashley Ball ผู้พากย์เสียงตัวละคร Applejack และ Rainbow Dash มาเดินเรื่อง
I happen to be the fastest Pegasus in the sky. It's because I'm awesome.
โดยจับเอาข้อเท็จจริงที่ว่าตัวเธอเองได้เจอแฟนคลับของการ์ตูนส่งจดหมายมาเยอะมากๆ แถมส่วนมากกลับเป็นผู้ชาย จนเธออยากจะเรียนรู้ว่ากลุ่มแฟนๆของงานที่เธอพากย์นั้นตัวจริงเป็นยังไง และก็ได้เจออะไรที่เกินคาดไปแทน
You, I can eat all these apples.
นอกจากฉบับทีวีซีรีส์ที่ฉายมาถึงซีซั่นที่ เจ็ด แล้ว Friendship is Magic ก็มีภาคแยกของตัวเอง ที่เอาผลพวงมาจากที่ตัวละครหลักอย่าง Twilight Sparkle ได้รับการอวยยศจนกลายเป็นอาลิคอน และเจ้าหญิงของเอเควสเทรีย ก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นทำให้เธอต้องเดินทางไปอีกโลกหนึ่ง ที่เหล่าม้ากลายเป็นมนุษย์กับบรรยากาศเมืองที่มีกลิ่นอายเหมือนโลกปกติ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจักรวาล Equestria Girls แม้ว่า Equestria Girls จะดูแปลกหูแปลกตา แต่ก็ได้รับความนิยมไม่น้อย จนมีตอนใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง เส้นเรื่องของแต่ละตอนก็ต่อเนื่องกัน แถมยังขนานกับภาคหลักอีกด้วย และนี่ก็คือการเดินทางของเหล่าโพนี่น้อย กว่าจะได้เข้ามาครองใจคนทั่วโลกอย่างทุกวันนี้ โพนี่ของเราก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆ แล้วน้องๆล่ะคะ ชอบโพนี่ตัวไหนมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วไปสนุกกันต่อได้ที่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.